Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี
ที่กำลังกายที่นี่แล้วก็เลี้ยงหมาข้างนอกอะค่ะในพุทธมณฑล แล้วเขาถูกจับเข้ามาในนี้ ก็เลยตามเข้ามาค่ะมาขอให้เขาปล่อย แล้วพอเข้ามาก็แบบ สงสาร
พี่ติ๊กค่ะจิตอาสามาช่วยดูแลค่ะทุกอย่างเลยป้อนยาให้อาหารดูแลล้างกรง ทุกอย่างเลยเอาจริงๆจริงเข้ามาที่นี่เริ่มแรกก็เพราะพี่ติ๊กค่ะ คือพี่ติ๊กไปพาไปพาน้องหมาไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็เจอกัน
ถ้าไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสถานที่รื่นรมเงียบสงบที่หลายๆคนมักมาออกกำลังกายพักผ่อนกับครอบครัวในวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีสถานที่ที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งของพุทธมณฑลอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมครับ เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดีวันนี้ขอเอาใจคนที่รักสุนัขทั้งหลายที่เราก็สามารถแบ่งปันน้ำใจปลูกความดีและเป็นฮีโร่ให้กับเพื่อนสนิทของมนุษย์ได้เช่นกันโดยเฉพาะในยามวิกฤตแบบนี้ใน Do Good Together ตอน Let's Be Heroes ที่เกาะสุนัขครับ นี่คือหมอจี้สัตวแพทย์จิตอาสา นี่คือพี่ติ๊กจิตอาสาที่บังเอิญมาเจอเกาะสุนัขโดยไม่ตั้งใจ และนี่ก็คือเหล่าน้องหมากว่าห้าร้อยชีวิตโอ้โหจำนวนไม่น้อยเลยนะครับน้องหมาเหล่านี้มาจากไหนทำไมถึงมารวมตัวกันบนเกาะแห่งนี้แล้วพี่ๆกับคุณหมอจิตอาสาต้องทำอะไรในแต่ละวันตามมาดูกันเลยครับ
น้ำตาลเล็กเป็นปอดอักเสบดำหนามดำหนามนี่เขาก็มีที่มานะคะคนนี้นี่หูถ้าเอาคลิปตอนเด็กให้ดูนี่แบบน่ากลัวมากคือ เป็นทั้งหัดแล้วก็ลำไส้อักเสบ อย่างเงี้ยวันนี้น่าจะต้องแบบเปิดเส้นให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยค่ะถ้าดูไม่ดีขึ้นค่ะ ถ้าดูตัวนี้น้ำตาลเล็ก ตัวนี้ก็รักษามาสองสามวันเอ้ยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ตรวจเลือดไป เวลาตรวจเลือดก็คือเก็บเลือดที่นี่แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลค่ะ มาถึงก็ต้องดูก่อนค่ะว่ามีตัวไหนป่วยบ้างอะค่ะ ดูว่า ตัวไหนให้ยาอะไรยังไงจะได้วางแผนแต่ละวันค่ะ เต้าหู้ มาดูวันที่สามสิบก็จะเป็นจี้กับพี่จิตอาสาอีกคนนึงอะค่ะ ว่าแบบอันนี้เขาก็จะลงแบบอย่างเช่นแบบกินได้ป้อนยาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแพลนต่อ แล้วพอดีตอนนั้นน่ะมูลนิธิมีไอเดียว่าอยากช่วยสุนัขที่ shelter ก็เลยเอาพอดีพี่เขาเข้าเกาะเกาะหมาอยู่แล้วเรื่อยๆ แล้วเกาะหมาก็เป็นหนึ่งใน ในที่ที่เรา plan เอาไว้ว่าเราจะมา survey ว่าเออจะแบบเขาคือคือการที่เราจะเลือกที่ไหนที่เราจะทำให้อ่ะคือต้องเขาก็ต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วยก่อนที่เราจะเป็นผู้ให้ เพราะว่าวันนี้ถ้าเราเอายามาบริจาคให้แต่เขาไม่ได้มาทำอะไรต่อมันก็เสีย ไปเปล่าๆเสียประโยชน์ไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็เลยต้อง survey ก่อน แล้วก็เริ่มจากที่นี่เพราะว่าใกล้บ้านจี้สุดในสถานที่ที่เรา list มาประมาณสิบที่ ก็อ๋อโอเค ก็นัดกันเข้ามาดูที่นี่พอเข้ามาแล้วก็ โอเค คือคือเราทำเราแบบเรา plan การป้อนยาเราทำอะไรเขาก็ดูแลต่อได้แล้วเขาก็แบบบอกกับเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยให้ดูแลได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มแบบเริ่มจากเล็กๆตรงนั้นแหละ แล้วก็ค่อยๆมาเซิ่งมาสร้างอะไรตรงนี้ค่ะที่เข้ามาที่นี่เริ่มแรกมกราปีมกราหกสามอะก็เข้ามาปีปีกว่าๆค่ะ อย่างเด็กๆที่เป็นลูกสุนัขที่เป็นลำไส้อักเสบเนี่ย มองไปตรงไหน <laughs> น่าจะมีสักแบบสามสิบสี่สิบตัว แล้วก็จะมีตัวที่ฉีดยาให้น้ำเกลือ รักษาเบื้องต้นเสร็จรอส่งรอแบบเรื่องอนุมัติ แล้วก็ส่งไปรักษาต่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเกือบเกือบร้อยแหละที่ว่าน่าจะได้ค่ะ ตอนนั้นก็คือไปที่ตากเนี่ย เออคือด้วยความที่เหมือนตอนนั้นเราเพิ่งทำแบบโปรเจกต์เกี่ยวกับสัตว์ แล้วก็มูลนิธิอ่ะมีแผนว่าออกออกไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดตาก ซึ่งแถวนั้นก็ดูธุรกันดารอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแผนว่าโอเคเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าให้ แต่ว่าพอไปแล้วจริงๆตรงนั้นนะคะพอเราเข้าไปฉีดครั้งสองครั้งอ่ะ เรารู้สึกว่าเขามีเจ้าหน้าที่จากปศุสัตว์อะไรเงี้ยมาทำอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า อืม เราอยากทำอะไรให้กับ สุนัขที่เขาขาดแคลนจริงๆ สุนัขก็แมวด้วยนะคะว่าอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นเดี๋ยวจะ เริ่มต่อต่อไปค่ะ อันนี้ก็ก็เลยเหมือนคุยกันว่าเออขอแบบขอทำแบบ ประมาณว่าเหมือนเป็นฟรีคลินิกสำหรับ shelter สุนัขที่เป็นแบบสุนัขจรจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเวลาถ้ามันป่วยเยอะๆอ่ะมันมันแน่นอ่ะมันบางตัวอย่างเงี้ยไม่ได้ออกมารักษาไม่ได้ออกมาป้อนยาเพราะว่าเพราะว่ากรงเต็มไงก็เลยคุยกันกับที่มูลนิธิว่าเอออยากจะทำแบบโรงเรือนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขออนุญาตกับทางพุทธมณฑลแล้วเขาก็อนุญาตก็เลยทำขึ้นมาแต่ว่า ก็จริงๆเป็นที่แรกที่ที่ทำอะค่ะบางอย่างอาจจะติดติดขัดขัดแต่ว่า จริงๆที่เนี่ยก็เหมือนเป็นโมเดลว่าถ้าถ้าเราทำทำแบบนี้ได้ แล้วเราแบบ แผนต่อไปก็คือเราจะแบบว่าประกาศหาหมอจิตอาสากับผู้ช่วยจิตอาสาเข้ามา อาจจะเริ่มอาทิตย์ละวันก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็คือเข้ามาช่วยดูแลแบบนี้แหละค่ะที่รู้สึกว่า เออสุนัขจรจัดอ่ะเขาไม่ได้แบบเขาเขาเขาไม่ได้มีโอกาสไปโรงพยาบาลนะคะป่วยก็คือเหมือนแบบ ก็นอนนอนรอแบบรอความตายอะไรเงี้ยสงสาร ก็เลยลองลองทำดูขึ้นมา <laughs> ก็ยังโชคดีที่ที่แบบกรรมการทุกท่านก็เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้ทำขึ้นมา น้ำตาลเล็กเป็น เอ่อเป็นปอดอักเสบ แล้วก็ เป็นเม็ดเลือดขาวในเลือดสูงค่ะติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้บำรุงต่างๆฉีดยาเขาก็ดูดีขึ้นค่ะ อืมก็แต่ว่าคนนี้เคยป่วยตอนเด็กอ่ะเป็นลำไส้อักเสบก็คือผ่านการรักษามาแบบผ่านการรักษามามาระยะหนึ่ง แล้วพอเริ่มดีขึ้นแล้วอยู่ดีๆก็ทรุดอีกรอบตอนแรกก็งงว่าเป็นอะไรค่ะก็เลยเจาะเลือดไปส่งตรวจดู คิดว่าจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดที่เป็นแบบคือทุกตัวที่เนี่ยถ้าแย่แล้วส่งตรวจเลือดอะค่ะทุกตัวเกือบจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดกันหมดเลยแต่ตัวเนี้ยดันตรวจเราไม่เป็น ก็เลยแบบโอเคดีแล้วที่ตรวจเลือดไปเราก็จะได้รักษาถูกทางค่ะน้ำตาลคอกแรกน้ำตาลคอกแรกต้องนึกนิดนึงว่า แต่ละคนจะชื่อน้ำตาลดำคอกหนึ่งคอกสองน้ำตาลดำขาวอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่า นึกก่อนนะน้ำตาลคอกแรกดำคอกสองเนี่ยก็ต้องนึกนิดนึงคอกสองคือคอกไหนดำยังไงอะไรยังไงน้ำตาลคอกแรกเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยปกติอะคนจะเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็ เราก็พยายามขุนน้องหมาให้แบบแข็งแรงน่ารักเพื่อที่ว่าถ้าคนเข้ามาเห็นน่ารักแบบบางทีเขาเข้ามาบริจาคอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะได้รับไปรับไปเลี้ยง แต่ว่าพอดีช่วงโควิดอะที่เนี่ยเขาปิด ไม่ให้คนนอกเข้า มันก็เลย เหมือนแบบน้องหมาแบบหาบ้านได้น้อยลงมากค่ะก็เลย ทำกับเพื่อนแบบว่าถ่ายรูปน้องหมาไปลงกลุ่มพวก กลุ่มตอนนั้นมันจะมีที่บูมบูมช่วงโควิดอะค่ะจะเป็นกลุ่มจุฬามาร์เก็ต ก็ลงแล้วก็มีคนเข้ามา
Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี
ของคนนี้ถ้าสังเกตอะตาข้างข้างซ้ายอะค่ะ เขาจะเขาจะขุ่นขุ่นนิดนึงตอนเด็กอะเขาเป็นตาอักเสบแบบ ปูดออกมาจนแบบ จนต้องไปส่งไปโรงพยาบาลที่จี้ทำนั่นแหละแล้วจี้ก็เย็บเย็บหนังตามาปิดมาเหมือนรักษาแบบให้มันรักษาตัวเองด้วยก็คือเย็บหนังตาขึ้นมากดเอาไว้เหมือนกันไม่ให้มันโดนลมโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หยอดยาไปฝากหยอดยาที่โรงพยาบาล ประมาณ หลายอาทิตย์อยู่ค่ะจนสุดท้ายก็กลับมามองเห็น ฝั่งนี้เป็นของมูลนิธิทำหมดเลย อุปกรณ์เกือบทุกอย่างอะค่ะก็เป็นของมูลนิธิ ที่มูลนิธิมาทำให้ อันนี้ตอนออกแบบโรงเรือนค่ะก็ ก็แบบว่าให้ให้ทำรูใหญ่ๆ จะได้แบบว่าปกติเป็นเจ้าหน้าที่เขาทำ เขาทำเขาก็จะได้ไม่โหลดงานเขาเยอะอะเพราะว่าอันนี้เราเหมือนเราสร้างขึ้นมาแล้วเขาก็จะต้องมาล้างกรงเพิ่มทำอะไรเพิ่มแล้วก็โอเคให้เขาทำงานง่ายสุดก็คือเหมือนกับฉีดแล้วก็อึลงท่อไปเลยแล้วค่อยมีบ่อพักบำบัดอีกทีนึงอะไรเงี้ย
คราวนี้เรามาไขข้อสงสัยกันว่าทำไมในเขตอุทยานพุทธมณฑลถึงมีสุนัขมากมายมารวมตัวกันบนเกาะแห่งนี้
น้องหมาก็กระจายไปหลายๆจุด เราก็เลยไปปรึกษาปศุสัตว์ แล้วก็มีความเห็นร่วมกันว่าน่าจะต้องทำ สถานที่เป็นสถานที่ดูแลสุนัขโดยตรง เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าพอมีประชาชนเข้ามาเนี่ยน้องหมาเนี่ยเขาไม่คุ้นเคยกับบุคคลข้างนอกซึ่งอยู่ภายในภายในนะครับ อาจจะมีการไปทำร้ายหรือว่า อาจจะมีการไปกัดแทะอาหารของประชาชนที่มาก็ได้นะครับ เราก็เลย สร้างสถานที่เขาเรียกว่าสถานที่ดูแลสุนัขไว้สำหรับน้องหมาโดยเฉพาะด้านหลังนี่เกาะสุนัขครับใน ในพื้นที่ในพื้นที่ของเกาะสุนัขจำนวนประมาณเจ็ดไร่ นะครับแต่ว่าในส่วนของที่ เราเราเป็นทำเป็นสถานที่ ประกอบด้วยกรงหมาประกอบด้วยอาคารโรงเรือนให้น้องหมาสถานที่เก็บนะครับ รวมเนื้อที่ประมาณสองไร่ นะครับสองไร่เราก็มีทั้งในส่วนของอาคารอาคารต่างๆเช่นอาคารหมาป่วยนะครับอาคารอาคารพักรวม แรกเริ่มก็ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยตาม หลักฐานเนี่ยมีประมาณสี่ร้อยตัวตอนนี้มีห้าร้อยตัวเนื่องจากว่า พอเราพอเรา จับเรียบร้อยแล้วทั้งสี่ร้อยตัวเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานที่เดียวกันเนี่ย เราก็มีการทำหมัน มีการฉีดยา วัคซีนต่างๆให้น้องหมามันก็เลยหยุดการขยายพันธุ์ได้ แต่ที่มันเพิ่มขึ้นมาส่วนหนึ่งจากสี่ร้อยเป็นห้าร้อยก็ส่วนหนึ่งมาจากประชาชน ที่นำมาปล่อย ในพื้นที่ นะครับมีการนำอาจจะเป็นด้วยของเจ้าหน้าที่เองหรือประชาชนที่มาใช้พื้นที่ในพุทธมณฑลเนี่ยก็นำมาปล่อยมันถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือในความเป็นจริง เขตอภัยทานที่ไหนก็แล้วแต่ก็ก็ก็ไม่สมควร นะครับมันก็เป็นการผลักภาระเป็นการผลักภาระที่ตัวเอง ไปให้คนอื่นซึ่งมันก็ก็ก็ผิดหลักทางพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับสิ่งที่สมควรที่จะทำเนี่ย มันสมควรที่จะ มีจิตสำนึกของตัวเองนะครับ จิตสำนึกของตัวเองเรื่องของ การไม่ผลักภาระการมีความพร้อมของตัวเองที่จะ เลี้ยงดูชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งนะครับ มันต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่ง เราประสบปัญหานะครับเนื่องจากว่าเกาะสุนัขนะครับเอาผมพูดง่ายๆที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับคือเกาะสุนัขเนี่ย ได้รับผลกระทบนะครับผลกระทบเนื่องจากอะไรบ้างหนึ่งก็คือเรื่องของ ปัจจัยนะครับเนื่องจากว่าเกาะสุนัขของเราเนี่ย เราไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดิน นะครับ เงินทั้งหมดที่เราดูแลแล้วก็บริหารจัดการอยู่ เป็นเงินบริจาคของประชาชน แล้วก็ของผู้มี ผู้มีจิต ศรัทธาใจบุญนะครับบริจาคเข้ากันร่วมกันตั้งเป็นกองทุนกันขึ้นมานะครับ ประเด็นที่สองเรื่องของอาหารนะครับแต่เราก็เราก็เห็นใจประชาชนนะครับที่ ได้รับผลกระทบอยู่จาก การแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับประชาชนก็ก็ได้รับความลำบากเหมือนกัน สิ่งที่เราทำได้ก็คือหนึ่งเรา ลดภาระบางส่วนนะครับเพื่อให้กองทุนนี้สามารถดูแลน้องหมาไปได้จน น้องหมา อยู่รอดปลอดภัยจนถึง สิ้นอายุขัย หนึ่งมื้อก็คือมื้อมื้อสายๆถึงก่อนเที่ยงนะครับประมาณสักสิบโมงเราก็จะให้อาหารอาหารที่เราผสมรวมกันก็คือว่าหนึ่งเราใช้ข้าวในปริมาณของสุนัขประมาณห้าร้อยตัวนะครับห้าร้อยตัวก็ใช้อยู่สองกระสอบสองกระสอบก็ประมาณร้อยโลแล้วก็สองก็คือในส่วนของอาหารเม็ดปัจจุบันเราใช้อยู่ประมาณต่อวันนะครับหกกระสอบแล้วก็ส่วนที่สามเป็นส่วนของโครงไก่ นะครับโครงไก่เราก็ใช้วิธีการต้มโครงไก่เอานะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าก็รักหมาในส่วนหนึ่งนะครับที่บ้านพักผมก็เลี้ยงหมามาอยู่ที่นี่ในในฐานะที่ต้องดูแล น้องหมาก็เป็นเหมือนเพื่อนของเราการดูแลก็ต้องทำให้ดีที่สุดทั้งสิ่งที่สิ่งที่เป็น มีชีวิตทั้งหมด ในอุทยาน ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาไม่ว่าจะเป็น สัตว์น้ำนะครับ ทุกชีวิตมีค่านะครับเราก็ต้องดูแลแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่การทำหน้าที่ให้มันพ้นพ้นไปวันๆ แต่ สิ่งที่สมควรที่จะต้องทำ คือการดูแลเขายามเจ็บยามป่วยก็เหมือนเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เราต้องดูแลเวลาเขาหิวโหย เขาต้องการอาหารเราก็ต้องหาให้ได้ นะครับเช่นเดียวกันครับในตัวเรา เวลาเราต้องการอาหารเราก็ เราก็โหยหาเหมือนกันนะครับก็พยายามที่จะดูแลให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ ในตอนที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ณขณะนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง จิตอาสา ทางหมอจากมูลนิธินะครับ หมอจากโรงพยาบาลนะครับ จิตอาสาต่างๆที่มาช่วยกัน นะครับ ดูแลหมาป่วยนะครับ
อย่างที่หัวหน้ากล่าวไว้แล้วครับ ว่าทุกชีวิตมีค่าไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือต้นไม้ ต่างก็เกิดมาเพื่ออยู่ร่วมอาศัย พึ่งพาซึ่งกันและกัน การมีจิตสำนึกมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม จะช่วยให้สังคมมีความสงบสุขครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี
ยาฆ่าเชื้อพยาธิเม็ดเลือดค่ะใช้แบบแทบทุกตัวกินหมดเลยอะค่ะ แต่ว่ามีมีคนบริจาคตัวนี้มาให้เรื่อยๆเพราะว่าเขารู้ว่าต้องใช้ค่ะก็จะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ตัวนี้ แต่จะขาดพวกบำรุงเลือดอะไรอย่างเงี้ยคิดดูอึเหมือนจะดีขึ้นนะเดี๋ยวจะฉีดยาตามเดิมต่อ ยังไม่เปิดเส้นละกันค่ะอาจจะเปิดเส้นพรุ่งนี้ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์จันทร์อังคารจะต้องเข้างานเช้าว่าจะไม่ได้เข้ามาค่ะ ซ่าซ่ากินตามเดิม ที่นี่เราจะให้บำรุงตับกันเปลืองนิดนึงเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้ตรวจเลือดอะค่ะแล้วเราก็จะให้บำรุงตับเขาไปเลยอะไรเงี้ยเพราะยาแต่ละอย่างมันมีผลกับตับ ยาเนี่ยแสบมากเลยอาจจะต้อง ช่วยจับตอนฉีด
แม้ว่าเกาะสุนัขจะมีหมอจิตอาสาอย่างหมอจี้ที่เข้ามาอาทิตย์ละสี่ครั้งพี่ติ๊กจิตอาสาที่เข้ามาช่วยดูแลน้องหมาทุกวันและเจ้าหน้าที่อีกสองท่านแต่กำลังพลเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนน้องหมาที่มีมากมายเรียกว่างานหนักอยู่พอสมควรเลยครับ
เฮ้ยคนนี้ป้อนยายากๆอ่ะ กระดูก คิดก่อน เอาเม็ดไหนก่อนดีอืม อืม ไหนดูอมไว้อีก แต่คือทุกคนอ่ะมีงานประจำของตัวเองก็คือ สำคัญแค่ว่าแบบทำแล้วแบบมีความสุขแบบไม่ได้แบบแบบแบบไม่ได้บังคับให้มาทำไม่ได้ว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องมาทำแต่ว่าใช้เวลาที่ว่างเวลาที่เราอยากทำค่อยมาทำค่ะคือจี้อ่ะก็แค่ช่วยช่วยวินิจฉัยเฉยๆแต่ว่าคนที่ดูแลหลักๆอ่ะก็จะเป็นพี่จิตอาสาอีกคนนึงที่แบบเอาจริงถ้าถ้าจี้ทำคนเดียวแล้วไม่มีเขาอ่ะก็ก็จะไม่ได้แบบสำเร็จในการรักษาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ว่าถ้าแบบถ้าทุกคนมีความเมตตากรุณาสังคมจะแบบอ่อนโยนแล้วก็น่าน่าอยู่ขึ้นเยอะอะค่ะ คือเวลาที่จะรู้สึกดีเวลาที่แบบเห็นคนแบบเมตตากับ กับสุนัขอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งแบบในสายงานของตัวเองเงี้ยค่ะถ้าแบบถ้าทุกคนมีความเมตตากรุณา สุนัขก็จะแบบ เหมือนเหมือน ได้รับ การดูแลที่ดีอะค่ะ
อาหารที่พี่ติ๊กเตรียมมาทุกวันจะเป็นเนื้อไก่สันในต้มสุกเจ็ดกิโลกรัมและลูกชิ้นถุงใหญ่เพื่อนำมาประกอบอาหารให้กับสุนัขที่ป่วยได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นก่อนที่จะกลับเข้าสู่กรงรวมอีกครั้งครับ
เดี๋ยวพอเขาเข้ากรงใหญ่เขาก็หมดสิทธิ์ละ งั้นโอกาสที่เขาได้กินอย่างนี้ก็ <laughs> มีไม่นานสงสารเขา ตรงไหนขี้เกียจก็แบบนึกถึงแววตาเขาก็ มาคิดถึงว่าถ้าเป็นเรานะ เราถูกขังกรงแล้วหิวด้วยกินแต่ข้าวแบบพวกน้ำซุปที่ไม่มีกลิ่นอะไรเลยอะ
อ่าพอเริ่มเข้ามาแล้วอะค่ะก็รู้ว่าจริงๆแบบ ที่เหล่านี้ที่เป็นพวกสุนัขจรที่เป็นแหล่งพักพิงอะค่ะเขาขาดแคลนคุณหมอที่เข้ามาดูแลจริงๆขาดแคลนคุณหมอคุณเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะมาช่วยดูแลแต่จี้ก็เข้าใจว่าบางทีเนี่ยด้วยเงื่อนไขของแต่ละที่อะค่ะเขาไม่สามารถที่จะรับคุณหมอคือคุณหมอบางทีเข้าไปไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้เราก็เลยเหมือนแบบทำแบบทำแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เรามีสเปซในการทำงานถ้าเริ่มจากตรงนี้ค่ะก็อยากจะชักชวนให้คุณหมอสัตวแพทย์จิตอาสาค่ะ ติดตามเพจแล้วก็ ไอ จี ของมูลนิธิ Let's Be Hero ไว้นะคะก็เดี๋ยวจี้จะมีแจ้งข่าวแบบเเชิญชวนคุณหมอเข้ามาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะอย่างน้อยก็เข้ามาช่วยทำแผลมาให้น้ำเกลือลองมาถามเจ้าหน้าที่ดูว่าแบบ มีงานคุณหมออะไรตรงไหนให้ช่วยอะค่ะจริงๆที่ว่าแต่ละวันอะเขาก็มีอย่างน้อยแบบบางตัวเขาจะบอกว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันดูซึมอะไรเงี้ยเราแค่เหมือนบอกเขาว่าเออน่าจะป้อนยาตัวนี้ถ้าเขาจัดการได้เขาก็ไปจัดการต่อแค่นี้สุนัขตัวนั้นก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะบอกตรงว่าเหนื่อยแต่ว่าแต่ว่าก็มันมีความสุขค่ะที่ได้ทำแล้วก็จริงๆจี้รู้สึกว่าจี้ภูมิใจที่จี้เป็นสัตวแพทย์จากงานตรงนี้เพราะว่าเหมือน เหมือนเราได้ช่วยช่วยแบบช่วยจริงๆอ่ะช่วยน้องหมาน้องแบบสัตว์ที่เราแบบเราเรียนเราศึกษามาแล้วเรามาช่วยทำให้เกิดประโยชน์กับคนที่แบบน้องหมาที่เขาขาดขาดจริงๆซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลอยู่แล้วเขาไม่มีใครพาไปแบบ ก็รู้สึกว่าเออเรามองไปเวลารักษาตัวที่เรารักษาหายมันมีความสุขค่ะก็ทำให้แบบความเหนื่อยมันหายไปค่ะ
ปัจจัยสี่ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างเดียวแต่รวมถึงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พวกเขาต้องการทั้งอาหารน้ำยารักษาโรคและบ้านที่อบอุ่นหรือคนที่ดูแลเอาใจใส่มอบความรักความอาทรให้กับเขา และนี่ก็คือเกาะสุนัขแม้จะไม่ใช่สวรรค์ของพวกเขาก็ตามแต่ก็เป็นสถานที่ที่ฝึกปฏิบัติและสอนมนุษย์อย่างเราๆให้รู้จักคำว่ารักผู้อื่นที่หมายถึงรักทุกสรรพชีวิตบนโลกนี้นั่นเองครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี